สวัสดีค่ะ มาดูเรื่องด่วนที่ไพ่อยากจะบอกคุณในเวลานี้นะคะ ขอเรื่องด่วนที่ไพ่อยากจะบอกคุณในเวลานี้ The Wheel of Fortune มาแล้วนะคะ Two of Cups ค่ะ เรื่องด่วนที่ไพ่อยากจะบอกคุณในเวลานี้สองไม้เท้า โชคชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลง เป็นช่วงเวลาดีจังหวะดีที่คุณจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ ได้ขวนขวาย ได้ทำธุรกิจหน้าที่การงาน ได้ทำอะไรสิ่งที่ต้องการ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงจังหวะดีที่คุณจะลุยในเรื่องของการงาน การเงินก็จะตามมาเช่นกัน ในเรื่องราวของความรักนะคะ คุณก็จะได้พบเจอพบรักกับคู่แท้ของคุณจริงๆ นี่คือสิ่งที่พิเศษมากๆเลย แล้วก็เป็นคู่แท้แห่ง Soul Connection เป็นการเชื่อมโยงความรู้สึกพลังงาน คุณกำลังได้พบเจอใครที่เข้ามาเป็นคู่ที่เคียงข้างเคียงคู่เป็นคู่บุญบารมีกับคุณ คุณกำลังโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณกำลังเติบโตและประสบความสำเร็จอย่างเจริญรุ่งเรือง